โอเคครับกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมอ่าวันนี้ก็อยู่กับผม JoExsalader นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนโหลดนะครับผมโหลดเอ่อต้นตระกูลของ Rov นะครับผมหรือบรรพบุรุษบรรพบุรุษ Rov หรือเอ่อ ที่มันอะไรนะ ที่มันเอ่อ Rov ที่มันพัฒนาออกมาเออมันคือเกมนี้ครับผมอ่ามันคือ LOK นะครับผมเกมนี้นะครับผมโหลดได้จากที่ไหนนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาสอนโหลดนะครับผมอ่าสอนโหลดเกมนี้นะครับผมบรรพบุรุษของ Rov นะครับผมและทุกวันนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับผมมันยังไม่เอ่อล่มสลายไปนะสำหรับเกมนี้นะก็ เอ่ออันนี้ผมก็ฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอ่อฝึกเหมือน Rov เลยนะทุกคนเอ่อตัวเนี้ย เออเกมเนี้ยมันยังไม่หยุดพัฒนานะครับผมมันยังพัฒนาไปต่อเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเกิด อ่าไอ้ถ้าเกิดเกมเนี้ยมันเอ่อหยุดพัฒนาเมื่อไหร่ก็คือว่ามันคือเอ่อสิ้นสุดของ Rov เนี่ย Rov มันก็พัฒนามาจากเกมนี้อีกทีหนึ่งนะอย่างตัวนี้เข้ามาปะล่ะอย่างตัวใหม่มันเข้ามาเซิร์ฟนี้เออเออเนี่ยเซิร์ฟเนี้ยเนี่ย เนี่ยเกมนี้เนี่ยมันเข้ามาเกมนี้ปุ๊บ เอ่อ Rov มันก็จะเข้ามานะแต่เกมเนี้ยรู้สึกว่ามันจะล้ำ ล้ำหน้า Rov ไปเยอะเลยนะ Rov มันเพิ่งเข้ามา รู้สึกเซิร์ฟไทยจะเข้ามาแค่เอ่อ คาเปนนี่ใช่ไหมแล้วก็ตัวต่อไปก็คือเออรอนใช่ไหม แล้วก็ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นเอ่อยีน่าใช่ไหม ส่วนตัวเนี้ยแม่งล้ำล้ำแบบล้ำไปเลยล้ำไปไกลมากเลย ส่วนเซิร์ฟเบต้าใช่ไหมตัวที่มันเข้ามาในเซิร์ฟเบต้าตัวใหม่มันอะมันคือไอตัวนักบวชใช่ไหมที่มันมีโซ่ใช่ไหมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะของเซิร์ฟเบต้าแต่อันนี้ก็คือว่ามันล้ำไปแล้วนะล้ำล้ำกว่าเซิร์ฟเบต้าอีกนะใครที่อยากมาลอง ลองเล่นตัวใหม่ดูอะก็คืออ่ะโหลดโหลดโหลด patch นี้ไอโหลดเกมนี้ไปเลยนะครับผมก็คือว่ามันจะมีตัวใหม่กว่าเซิร์ฟเบต้านะครับผม อ่านี่ก็คือข้อมูลนะครับผมข้อมูลดีๆนะครับผมเป็นข้อมูลเลยสาระเลยช่องผมมีแต่สาระนะครับผมไร้สาระก็มีมั่ง โอเคนะครับผมก็จะเดี๋ยวจะเข้ามาให้ดูนะครับผมอ่ะ นี่คือการรับของนะครับผมฝึกเสร็จแล้วก็จะมารับของด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็เวลห้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เวลขึ้นง่ายมากนะครับผมตัวก็แจกแจกมากครับผมตัวก็แจกนะครับผมแล้วก็เห็นไหมดูดีๆนะครับผมผมเพิ่งเล่นนะครับผมผมมีตังค์อยู่ เก้าพัน นะครับผมเพชรอีกเอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเพชรนะครับผมถือว่าเยอะนะครับผม อันนี้คือตัวอะไรอะ ตัวอะไรโคตรเท่เลย ผมยังไม่ดู skill มันนะผมยังไม่รู้เลยว่า skill มันคืออะไรนะมันเป็นภาษาเป็นภาษาจีนหมดเลยนะผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับผมแต่รู้สึกว่า Rov ยังไม่มีนะครับผมตัวเมื่อกี้นี่นะ ส่วนตัวที่มันแจกเหรอมันมีตัวอะไรมั่งคือมีเอ่อโมทอสนะครับผมโมทอสแล้วก็กระลอกครับผม อ่าแต่กระลอกในใน L O K เนี่ยใน Rov ไม่มีนะครับผม อ่ามีครับผมตือป้อยก่ายนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะมันคือ เหมือนมีหน้านะครับผมเหมือนมีหน้าใน Rov เลยมันก็ skill มันคล้ายๆกันนะเดี๋ยวรอผมเก็บตังค์ครบก่อนนะผมจะ ลองให้ดูนะครับผมผมจะลองให้หมดทุกตัวเลยผมจะรีวิวให้หมดทุกตัวเลย คือว่าเนี่ย ในบรรดาฮีโร่ทุกตัวเนี่ยมันต้องเข้า Rov อยู่แล้วนะผมบอกเลยไอตัวหัวโล้นๆนี่เหมือนเนนคำนี่ก็น่าจะเป็นจินน่านะครับผมรูปร่างแม่งให้มากเลยเหมือนจินน่าเลย ก็ ทุกตัวใน Rov นะครับผมก็จะเข้าไปเอ้ยในทุกตัวใน ROK นะครับผมมันก็จะเข้าไปใน Rov เหมือนกันอันนี้ก็น่าจะเป็นวูคองนะครับผมแล้วก็เอ่อ กวนอูอ่ะ แล้วก็นี่ครับผมเอ่อลิปโป้นะครับผมหรือลูบูนะครับผมโอเคนะตัวก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมตัวใหม่ก็ อืมยังไม่ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะผม ส่วน skin นะครับผมก็พัฒนามาจากอันนี้เหมือนกันนะก็มีส่วนคล้ายๆเหมือนกันนะครับผมมีส่วนคล้ายๆเหมือนกันนะ ก็ผมก็จะมาสอนโหลดเซิร์ฟนี้จะมาสอนโหลดเอ่อเกมนี้เลยนะคลิปนี้นะครับผมคลิปเดียวนะจะมาสอนโหลด เอ่อเกมนี้นะครับผมส่วนคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นเอ่อเพื่อรีวิวเพื่อตัวนะครับผมตัวที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเบต้าอีกทีหนึ่งนะ ผมไปสืบมาแล้ว ก็เดี๋ยวดู skill เอ้ยดู skin กับฮีโร่ไปคร่าวๆก่อนนะครับผมแล้วก็ item นะผมก็จะรีวิวเหมือนกับ Rov เลยนะรีวิวเหมือน Rov ทุกขั้นตอนเลย เห็นไหมเนี่ยตัว เห็นไหมครับผมเนี่ยสเออ skin บอลนะครับผม skin บอลเนี่ยของไวโอเลตเนี่ย แต่อันนี้เป็นไวโอเลตร่างผู้ชายนะแต่เห็นไหมมันเหมือนเลยนะเหมือนเปียบเลยนะเหมือนเออ เหมือนฮอนทุกอย่างไอเหมือนฮอนที่อะไรติดปากเหมือน Rov ทุกอย่างเลยนะครับผมเออ skin แต่ละ skin เนี่ย มันคล้ายๆกันเลยนะแบบคล้ายๆกันเลยแค่แบบแปรรูปแค่ไม่กี่อย่าง แต่ patch เนี้ยไอแต่เกมเนี้ยมันล้ำล้ำมากอะผมว่ามันล้ำมากอะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นโอมานะครับผมโอมานะ อ่า ใครที่เคยเล่นโอมาน่าจะรู้นะโอมามีดาบสองอันนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดาบ มีอีกอันหนึ่งเป็นค้อนอีกอันหนึ่งเป็นขวานใช่ป่าวะ เออขวานหรือมีดสั้นก็ไม่รู้นะก็โอเคนะครับผมมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับ skin นะครับผมเลื่อนไปก็เลื่อนไม่สุดนะครับผม skin ของเอ่อ LOK นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเอ่อซันนี้ไม่ซันนี้ก็นะเออน่าจะเป็นซันนี้แหละ นะครับผมมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะผมก็จะไม่เลื่อนแล้วล่ะผมจะพาไปดูเพื่อ item ต่างๆนะครับผมสำหรับ เอ่อเกมนี้นะ ก็พวกไอเทมมันก็เหมือนกับเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟเพียอะไรมันก็เหมือนกับเกม Rov ทุกอย่างเลยนะครับผมอ่า อันนี้ก็คืออะไรอ่ะอันนี้อะไรไม่รู้นะ ไม่แน่ Rov อาจจะเอาเข้ามาก็ได้นะครับผม นี่มา spoil เลยนะนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ Rov อาจจะเอาเข้ามานะครับผมเป็นการสุ่มนะ โอเคนะครับผมเรามาดูไอเทมกันก่อนนะครับผมไอเทมก็เหมือน Rov เลยเห็นไหมมีแพ็คนะครับผมมีลุ้นสุ่ม skill มีแพ็คเออประมาณนี้นะแล้วก็มีกล่องของขวัญมีโทรคงโทรโข่งนะครับผมเอาไว้ประกาศด่ากันนะครับผม และอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ อืมประมาณนั้นนะครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับเออไอเทมนะครับผมอันนี้ก็คือ เออเดี๋ยวเปิดมาดูอันนี้ก็คือเหมือนกงล้อนะเหมือนกงล้อที่แบบเราสุ่มแบบ สุ่มไปเป็นพันเลยอะแบบสุ่มกว่าจะได้อะก็คือว่าได้อันสุดท้ายดีสุดประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ย อยู่ประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวครับผมนี่คือน่าจะเป็นตัวใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามานะถ้าเกิดผม เดาไม่ผิดนะส่วนตัวผมไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับผมดูจากเวลผมน่าจะรู้นะผมแค่เวลห้าเองผมแค่มารีวิวให้ดูนะครับผม อ่าแล้วผมก็จะรับกล่องของขวัญนะครับผม มันคือกล่องอะไรวะ เหมือนกล่องเออเล่นประจำวันอย่างเงี้ยคือแบบเล่นกีตาร์เหมือน Rov เลยเล่นกีตาร์ก็ได้เงินได้เพชรประมาณนี้นะครับผม ส่วนอันนี้คือ Valor Pass นะครับผม Valor Pass นะผมดูแว็บเดียวผมก็น่าจะรู้แล้วนะเพราะแบบ เออมันเป็นเรื่องที่มันเสียเงินอะทุกคนน่าจะรู้อยู่นะ Valor Pass นะครับผม มันจะสลับกันนะครับผมสายฟรีจะอยู่บนนะครับผม สายเติมจะอยู่ล่างส่วน Rov นะครับผมสายเติมจะอยู่บน สายฟรีจะอยู่ล่างมันจะสลับกันนิดนึงนะครับผมสำหรับเอ่อ Valor Pass ของเกมนี้กับ Rov นะมันก็เปรียบเทียบมันคล้ายๆกันเนี่ยแต่มันแบบ มันแค่ทำกันแตกต่างแค่นิดเดียวอะนิดเดียวอะ โอเคนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมเออไปโหลดกันมาด้วยนะครับผมผมก็จะน่าจะอยู่เกมนี้สักสักประเดี๋ยวนึงเนี่ยสัก สักวันนึงประมาณนี้นะ อาจจะทำคลิปรีวิวตัวที่จะเข้าเซิร์ฟเบต้าหมดทุกตัวเลยนะอาจจะทำนะครับผม ไม่อาจอะกูทำแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าผมจะลงเป็นตัวอะไรเป็นตัวแรกนะครับผมสำหรับตัวที่จะเข้าเซิร์ฟเบต้านะครับผมเบต้าเวียดนามนะส่วนเบต้าจีนอ่ะมันยังไม่เข้าหรอกเพราะเซิร์ฟเบต้าเวียดนามมัน patch มันล้ำกว่าเซิร์ฟอื่นนะครับผม อ่าใครอยากโหลดนะครับผมผมมีเอ่อแอปให้โหลดนะครับผมสำหรับเอ่อเกมนี้นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะก็ใครชอบก็อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับผมส่วนตัวเพื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเซิร์ฟไทยเลยมันแจกครับผมมีตัวแรกครับผมโมทอสนะครับผมแล้วก็หูกระต่าย สองตัวนะที่มาแจกที่เหลือฟรีหมดเลยนะฟรีคือว่ามันให้เล่นฟรีๆแต่ลง rank ยังลงไม่ได้นะคะ ยังลงไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปเข้ากันในเซิร์ฟเอ่อเบต้าจีนกันดีกว่า โอเคครับเป็นไงกันมั่งครับสำหรับเอ่อรีวิว รีวิวเกม เอ่อบรรพบุรุษ Rov นะครับผมหรือปู่ปู่ย่าตายายของ Rov นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผมคือเป็นพี่น้องกันนะครับผมสำหรับเกม อาร์ โอ เค กับ Rov เนี่ยคือคลอดตามๆกันเลยนะคือ R อาร์ โอ เค เนี่ยมันจะมาก่อนแล้วก็ Rov จะพัฒนามาจาก อาร์ โอ เค อีกทีนึง ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะส่วน อาร์ โอ เค ใครอยากโหลดมาเล่นก็โหลดมาได้นะครับผมภาพสวยนะครับผมผมบอกไว้เลยว่าภาพสวย คือ ฝึกนะครับผมฝึกคือมันไม่เจอบอทนะครับผมมันเจอคนเลยนะเฮ้ยได้อุ้ยได้ได้ได้ไอรินะครับผมโอ้โหสิบกล่องเองอะ สำหรับเซิร์ฟเบต้าจีนคือมันเปิดกล่องได้ง่ายมากอะอืมได้ไอริเล่นว่ะ skin ใหม่ด้วย อ่ะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้อีกทีนึงนะครับให้อีกทีนึงนะก็ผมไปแล้วนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ว่าผมจะสอนโหลดอะไรอีกก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมในคลิปคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะบ๊ายบายไว้เจอกันใน part หน้านะครับผม
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me. Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me. Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to